ตอนเราขอชูช่องป้าแย้มเนาะค่ะเมื่อนี้ป้าแย้มสิมาสอนต้มส้มปลากดเนาะค่ะหรือปลาเนื้ออ่อนคนไทยเขาเอิ้นเนาะ เครื่องวัตถุดิบมันก็มีบะขามเปียกเนาะลูก บะขามเปียกข่าตะไคร้คะนอก่อนหนึ่งแล้วก็พริกแล้วก็บะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะแม่สิสอนง่ายๆเนาะจ้ะ แม่เริ่มสอนแล้วเนาะขั้นตอนแรกต้มน้ำให้เดือดก่อนเนาะลูกเดือดจังซี่เนาะน้ำเปล่าๆเนาะบ่ต้องใส่หยังน้ำ แล้วก็เอาข่าตะไคร้ลงก่อนเนาะลูก คะนอลงข่าตะไคร้ลงเนาะ ให้มันหอมซะก่อน ค่ะ น้ำเดือดๆเลยลูกบ่ต้องย่านเดือดไปเลยเพราะว่าปลานี่มันทาน้ำบ่เดือดมันก็สิคาวเนาะ ใส่มะขามเปียกลงไปเลย ตามด้วยปลาเนาะค่ะลูก ปลากดบ้านเฮานั่นแหละปลากดปลาสะแงงบ้านเฮาเนาะ ได้มากกับมาต้มส้ม ค่อยแซ่บ ไฟแห้งๆเลยลูก ตอนต่อไปก็ ใส่รสดีชูรสลงไปเลย ใส่รสดีจังหน่อยชูรสจังหน่อยเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำปลาบ่ต้องคนเด้อลูกบ่ต้องคนเด้อ ปลากดนี่บ่ต้องคนเลยพอค่ะพอประมาณ ถ้าคนนี่มันสินี่เลย มันสิ บ่ต้องคนมันลูกให้มันน้ำมันเดือด น้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวค่อย ให้ปลามันสุกจังหน่อยเนาะลูกน้ำเดือดปลาสุกจังหน่อยเฮาบ่ต้องใส่ เฮาบ่ต้องไปคนมันคนมันก็สิเสียรสชาติเฮา แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศจังหน่อยลูก เพื่อให้มันเปรี้ยวแซ่บตื่มกันเนาะ แต่เฮาบ่ต้องคน เฮาใส่แค่นั้น เดี๋ยวรอให้ปลาสุกแล้วค่อยคนเนาะลูกเนาะมันค่อยสิบ่คาวต้มยำปลากดนะ ใส่มันสิคาวเด้ เครื่องมันบ่ต้องหวงลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลย ใส่ให้แซ่บเลย พริกตำก็ต้องใส่ให้มันรสจัดจังหน่อย รสบ่จัดมันบ่แซ่บเด้ เพราะว่าตัวนี้ปลาเนื้ออ่อนนี่มันก็สิออกคาวจังหน่อยแต่ว่าถ้าเฮาบ่ใส่ถ้าเฮาใส่ร้อนๆแล้วเฮาบ่คนมันก็สิบ่คาวเลย มันก็สิแซ่บเลยเนาะลูก นี่พอเดือดสุกแล้วก็เริ่มกลับก็ได้ค่ะลูก แต่บ่ต้องคนกลับ กลับตอนตอนปลาเนาะ ให้มันลงใส่จุ่มน้ำจ้ะจั่งซี้พอ ถ้าเขาคนบึบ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 จั่งซี้มันคาวเลยทันทีเด้ลูก เสร็จแล้วก็ใส่พริกตามไปเลย ใส่ต้นหอมผักชีโรยลงไป เราต้องซ่อนขี้ฟองขี้นั่นมันเนาะ เวลามันเดือดซ่อนออกลูก ค่อยๆซ่อนออก ไม่ต้องเฮ็ดแห้งเด้อ เฮ็ดค่อยๆ สดน้ำร้อนๆลงคอ พอเราใส่บักขามเปียกเนาะลูก ถ้าผู้บ่มีบักขามเปียกใส่บักนาวก็ได้เด้อลูก ถ้ามักบักนาวก็ใส่บักนาว ปรุงลงมาซะก่อนแล้วค่อยใส่บักนาวนั่น ต้มให้มันสุกแล้วปรุงลงมาใส่ถ้วยแล้วค่อยบีบบักนาวใส่ มันสิไปบีบในหม้อมันก็หลายโพดมันสิเปรี้ยวโพดนะแม่ลูก แล้วมันก็สิรสชาติเปลี่ยนเนาะมันบ่แซ่บ ถ้าเราบีบข้างนอกรสชาติมันสิแซ่บ นัวเลย นี่คนได้แล้วบัดนี้ อ่ะ ต่อให้เดือดจังหน่อยนะลูกเนาะ สักพักนึงนะจ๊ะ เราก็สิมาซีมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดอืมแซ่บแล้วแซ่บแล้ว พอดีลูก รสชาติพอดีเลย เปรี้ยวกำลังแซ่บอืมโอ้ปลากดมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ต้มส้มพอดีแล้วค่ะ พอดีแซ่บแล้วอืมมีแต่ไข่พร้อมปลากดไข่เต็มท้องเลยเนาะลูก ปลาเนื้ออ่อนคนไทยเขาเอิ้นเนาะ แต่ว่าบ้านเขาก็เอิ้นปลากด ปลาคัง อันเดียวกัน ปลากดปลาคังอันเดียวกัน นี่จ้ะเสร็จแล้ว ต้มยำปลากด ใส่บักขามเปียกก็ได้ใส่บักนาวก็ได้เนาะลูกเนาะต้มแบบบ้านนอกเฮานั่นแหละแซ่บๆเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่แย้มด้วยจ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ